ในช่วงหน้าฝนแบบนี้นอกจากออกบ้านแล้วจะต้องพกร่มกลับเข้าบ้านมาอาจจะต้องเพิ่มขั้นตอนในการสำรวจบ้านเราเพิ่มมากขึ้นว่าเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายอยู่หรือไม่ที่วันนี้พิกหยิบเรื่องนี้มาพูดเนื่องจากว่ามีข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขเขาออกมาเปิดเผยตัวเลขของคนที่ป่วยด้วยไข้เลือดออกสำรวจตั้งแต่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมาจนถึงยี่สิบแปดมิถุนายนครับมีตัวเลขของคนที่ป่วยด้วยไข้เลือดออกอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน รายแล้วและในจำนวนนี้มีการรายงานบอกว่ามีคนเสียชีวิตด้วยโรคไข้เลือดออกแล้วทั้งหมดสามสิบสามรายทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราสุ่มเสี่ยงอยู่หรือไม่สังเกตอาการง่ายๆครับถ้าเกิดว่าเรามีไข้สูงลอยมีเกล็ดเลือดต่ำมีเลือดออกตามตัวหรือแม้กระทั่งมีผื่นแดงตามตัวอันนี้ให้ตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนแล้วก็รีบไปพบแพทย์โดยด่วนส่วนการทำบ้านของเราให้ปลอดจากโรคไข้เลือดออกง่ายๆเลยครับคือสำรวจบ้านเราว่ามีจุดไหนรกรุงรังอยู่หรือไม่ก็จัดบ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อยให้ปลอดโปร่งไม่ให้เป็นแหล่งในการเพาะลูกน้ำยุงลายขณะเดียวกันไปสำรวจสิครับว่ามีภาชนะที่ใส่น้ำไว้อยู่หรือไม่พยายามครับเปลี่ยนทุกเจ็ดวันเพื่อไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายแค่นี้เราก็จะปลอดจากโรคไข้เลือดออกแล้วครับ